โครงการดิจิตอลวอลเล็ตหนึ่งหมื่นบาทจะได้ตามเป้าหมายหรือไม่ครับอย่างสับสนหลายคนลองมาฟัง เหตุผลของรัฐบาลที่แถลงนโยบายดูว่าเขาจะมีเหตุผลในการปรับเปลี่ยนโครงการดิจิตอลวอลเล็ตอย่างไรครับ
เข้าครม.นัดแรกได้ หลังจากนั้นภายในเดือนกันยาเนี่ยมันจะหมดงบประมาณปีหกเนี่ย ผมเชื่อว่าเงินประมาณแสนสี่หมื่นล้านจะถูกแจกให้พี่น้องประชาชนลงไปกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งประเทศอันแรกที่จะได้ก็คือกลุ่มคนประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด ล้านที่เป็นกลุ่มเปราะบางนะครับจะได้เป็นเงินสดไปเลย หนึ่งหมื่น บาทส่งเข้าบัญชีโดยตรงนะครับขณะเดียวกันพอผ่านเดือนกันยาเข้าตุลาเนี่ยผมเข้าใจว่าจะมีงวดที่สองออกสำหรับคนที่ที่ลงทะเบียนอยู่สิบกว่าล้าน ถ้าถ้าทำได้ ก็จะเข้าสู่ระบบดิจิทัลวอลเล็ตถ้าทำไม่ได้เราก็ยังไม่ไม่ไม่พร้อมด้วยอะไรก็แล้วแต่หลายๆเรื่องก็จะใช้เงินสดนะครับประมาณคนละ ห้าพัน บาทในคราวอันนี้เท่าเป็นการตกลงขั้นต้นและที่เหลืออีก ห้าพัน บาทเนี่ยได้เราจะพยายามให้เข้าสู่ กลไกของดิจิทัลวอลเล็ตครับ
หมายถึงว่าไปซื้อสินค้าอะไรได้ไม่มีลิขสิทธิ์
ไม่มีนะครับก็เป็นเงินสดแล้วก็เป็นกระตุ้นจะใช้ที่ไหนยังไงได้หมดเลยเพื่อให้การกระตุ้นเศรษฐกิจมันได้เกิดทันท่วงทีกับวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในบ้าน
สินค้าจะเป็นสินค้าต้องห้ามเราส่งเสริมให้เป็น
ไม่มีครับเปิดได้หมดเลยจะซื้อตรงไหนได้จะซื้อใหญ่เล็กกลาง อะไรได้หมดเลยครับหมุนครับเพียงแต่ดิจิตอลเราพยายามจะคุมให้มันเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้มากแต่อันนี้เงินมันจะหมุนอยู่ในระบบเนี่ยอย่างน้อยถ้าผมจำไม่ผิดครั้งแรกแสนสี่หมื่นกว่าล้านแล้วหกแปดต่อเนื่องก็จะลงไปอีกประมาณแสนสี่หมื่นกว่าล้านเงินสองแสนแปดเกือบสามแสนล้านเนี่ยท่านว่าเศรษฐกิจมันจะหมุนไหมนะครับอย่าคัดค้านมากเลยวิจารณ์มาก็มากเพียงพอแล้ว